ความดันโลหิตสูง หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ตัวเลขที่หมอชอบถาม ผมเองก็เคยคิดเช่นนั้น จนกระทั่งพ่อผมได้ล้มป่วยอย่างกระทันหัน เหมือนกับที่คุณหมอชอบเล่าเสมอว่าความดันโลหิตสูงอ่ะมันคือฆาตกรเงียบ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวระหว่างผมกับพ่อ และวิธีที่เราได้เรียนรู้ในการควบคุมความดันแบบง่ายๆ พ่อผมเป็นคนแข็งแรงไม่เคยป่วย ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานทุกวันกินอาหารตามปกติ จนวันหนึ่งพ่อมีอาการวูบในระหว่างทำงาน หมอบอกว่าพ่อมีความดันสูงขึ้นถึง 180/110 แต่รู้ไหมความดันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด มันก็เหมือนรถยนต์ที่เราต้องคอยดูแลและคอยหมั่นตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอพ่อผมชอบเปรียบเหมือนมันคือเกณฑ์วัดน้ำมันในรถ จากที่เล่ามาถ้าเราคอยสังเกตและดูแลมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย ผมกับพ่อได้เปลี่ยนแปลงหลายอย่างด้วยกัน เริ่มต้นจากง่ายๆเลย ก็คือการลดอาหารเค็ม แล้วผมก็ได้ชวนพ่อไปเดินเล่นตอนเย็นทุกวันวันละ 30 นาที บางวันก็แวะซื้อผลไม้กลับบ้าน วันนี้นะพ่อผมวัดความดันแล้วเหลือ 130/80 เอง ความดันอาจเป็นเรื่องที่ควบคุมยาก แต่ไม่ใช่เรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ผมหวังว่าเรื่องราวระหว่างผมกับพ่อจะช่วยให้ทุกคนเห็นว่าการดูแลความดันไม่ใช่เป็นเรื่องยากอย่างที่คิด เพราะการมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ง่ายกว่าที่เราคิด และบางทีมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ใช้เวลากับคนที่เรารักมากขึ้นอีกด้วย